วัดศรีโคมคำ หรือที่ชาวบ้านในพื้นที่แต่เดิมเรียกว่าวัดทุ่งเอี้ยง หรือวัดพระเจ้าตนหลวง สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหกสิบเจ็ด สมัยพระเมืองตู้เป็นเจ้าเมืองพะเยา แต่องค์พระเจ้าตนหลวง พระพุทธรูปประธานในวิหารหลวง สร้างขึ้นก่อนคือปีพุทธศักราช สองพันสามสิบสี่ สมัยพระเมืองยี่เป็นเจ้าเมืองพะเยา ต่อมาวัดนี้ก็ชำรุดทรุดโทรมลงไปตามกาลเวลา และได้รับการปฏิสังขรณ์ขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า พระครูศรีวิราชวชิรปัญญา และเจ้าประเทศอุดรทิศเจ้าเมืองพะเยาองค์สุดท้าย พร้อมกับประชาชนเมืองพะเยา อาราธนานิมนต์ครูบาศรีวิชัย มาสร้างวิหารหลวงหลังปัจจุบันนี้ พร้อมทั้งเสนาสนะอื่นๆ และมีพิธีเฉลิมฉลองสมโภชวิหารพระเจ้าตนหลวงในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ดังนั้นอาคารต่างๆภายในวัดที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน
อายุหกปลายละอย่างเดียวกับจิ๊บ
จึงเป็นงานในสมัยครูบาศรีวิชัยแทบจะทั้งสิ้น
วิ่งก็บ่ใครได้
สิ่งแรกจะได้เห็นเมื่อเข้ามาถึงภายในบริเวณวัด แน่นอนว่าเป็นวิหารหลวง อาคารขนาดใหญ่ที่สุดของวัด ซึ่งถือเป็นอาคารหลักของวัดนี้ โดยทั่วไปวิหารแบบล้านนา จะมีลักษณะเป็นกรอบตารางหรือม้าต่างไหม เช่นหน้าบันวิหารลายคำวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ แต่ของวิหารหลวงศรีโคมคำนี้ จะเป็นลายพันพฤกษาเต็มพื้นที่ ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ประการหนึ่งของสถาปัตยกรรมที่สร้าง และปฏิสังขรณ์โดยครูบาศรีวิชัย ที่นำลักษณะของสถาปัตยกรรมภาคกลางเข้าไปผสมผสานอย่างลงตัว
ใครมีพระนะครับผมใครมีพระ
ภายในวิหารหลวงจะเป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าตนหลวง พระพุทธรูปศิลปะล้านนา เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ขนาดหน้าตักกว้าง สิบสี่ เมตร สูง สิบหก เมตร เนื่องจากขนาดที่ใหญ่โต ดังนั้น องค์พระจึงไม่ได้ประทับบนฐานจุกชี เช่นพระพุทธรูปทั่วๆไป แต่ประทับอยู่บนพื้น คล้ายพระเจ้านั่งดิน วัดพระเจ้านั่งดินในจังหวัดพะเยา หลังจากได้กราบไหว้นมัสการ องค์พระประธานพระเจ้าตนหลวงเสร็จเรียบร้อย วัดแห่งนี้ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจมากๆและไม่ควรพลาดนั่นก็คือ
วิหารนะฮะ ใช่
วิหารครูบาศรีวิชัย
วิหารอะไรนะครับ
วิหารอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย ณ วัดศรี
ที่สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด
ก่อสร้างเมื่อพ. ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
แม้จะเป็นอาคารที่สร้างหลังยุคครูบาศรีวิชัย แต่ลวดลายหน้าบันก็ยังมีรูปเสือ
ครูบาศรีวิชัย ก็เป็นครูบา
สัตว์ประจำปีเกิดของท่าน
เหนือ ที่เป็นที่เคารพศรัทธา คนทั้งทางภาคเหนือและคนทั่ว
วัดศรีโคมคำพระอารามหลวง เราจะเข้าวิหารอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะครับ ได้รับการบูรณะใหม่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
แต่ยิ่งกว่านั้น ภายในวิหารหลังนี้มีหลายสิ่งที่ไม่ได้สามารถหาชมได้ทั่วไปตามวัดวาอาราม
ก็เป็นที่บรรจุ
ที่ครูบาศรีวิชัยได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์
วิชัยท่านจะอยู่
ไม่ว่าจะเป็นกู่บรรจุอัฐิของครูบาศรีวิชัย
วัด
รวมถึงรูปหล่อครูบาแบบดั้งเดิม
พะเยา
โดยฝีมือช่างท้องถิ่น
อีกหกส่วน ส่วนหนึ่งก็เมื่อกี้อ่านคร่าวๆที่
ที่นี่ มีรอยมือข้างซ้าย
ลำพูน
และรอยเท้าทั้งสองข้างของครูบาศรีวิชัย บนแผ่นหินทรายที่ประทับไว้ เพื่อเป็นที่ระลึกแก่ศิษยานุศิษย์และชาวจังหวัดพะเยา
ภายในนี้นะคะจะมีประวัติของครูบาปัญญาและก็ครูบาศรีวิชัยนะคะที่ท่านมีการไปเผยแผ่พุทธศาสนาอย่างไรบ้างนะคะตามขณะที่เราอยู่ ที่ ด้านตอน เสด็จพระราชดำเนินมาที่วัดศรีโคมคำ วันนี้ก็มีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะคะ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง ท่านก็ได้เสด็จมาที่แห่งนี้นะคะ แล้วก็มีการเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารอรับเสด็จที่หมู่บ้านนี้ในปี เป็นเรื่ รื่องราวนะคะของครูบาศรีวิชัย เชียงรายเลยมาถึงพะเยานะคะที่จะเรียกว่าการเดินทางของครูบาศรีวิชัยและขยะคณะญานุศิษย์ทั้งหลายนี้เรียกว่าญาตาบารมี สี่สิบแปด วัน ซึ่งได้มีการมาสร้าง อารามของพระเจ้าตนหลวง ครูบาศรีวิชัยดูแลในเรื่องของการก่อสร้าง ในวิหารแห่งนี้นะคะก็ได้มีการบันทึกนะคะถึงประวัติว่าพระเจ้าบุเรงนองของพม่านะคะก็ได้มานมัสการพระเจ้าตนหลวง ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารข้างในนะคะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบ ซึ่งในครั้งนั้นพระองค์ก็ได้มีการบริจาคทรัพย์และมอบคนไว้ให้เป็นพระเป็นผู้อุปถัมภ์นะคะพระเจ้าในหลายครอบครัวด้วยกัน โอ้ พระเจ้าตนหลวงก็มีประวัติมายาวนาน
ล้านนา
ล้านนาตั้งแต่สมัยสมัยล้านนาจนมาถึงสมัยของพระเจ้าบุเรงนองยังมานมัสการนะคะที่วัดแห่งนี้ถ้าใครมีโอกาสได้มาเวียนลำพูนก็อย่าลืมนะคะ มาแวะเวียนที่วัดศรีโคมคำเออขอโทษค่ะมาพะเยานะคะก็มาแวะเวียนที่วัดศรีโคมคำและก็มา เลยมานิดนึงก็จะมีวิหารพระอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยด้วยนะมานมัสการกันค่ะ วัดศรีโคมคำนะคะก็เป็นวัดที่มีมาแต่โบราณกาลนะคะโดยมีพระเจ้าตนหลวงนะคะ อยู่ในโบสถ์นะคะตั้งแต่ ห้าร้อยยี่สิบห้า ปีมาแล้วนะคะ วัดศรีโคมคำเป็นวัดที่อยู่ในยุคหลังที่บ้านเมืองอยู่ในช่วงสงครามและก็มีการโยกย้ายไปตามหัวเมืองต่างๆที่ปลอดภัยนะคะซึ่งพระเจ้าตนหลวงก็ได้ถูกมาไว้ที่นี่ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญของเมืองพะเยานะคะมีการอัญเชิญไว้ในตราสัญลักษณ์ของจังหวัดด้วยนะคะ ชื่อว่าพระเจ้าตนตนหลวงทุ่งเกี้ยง
ในวัดศรีโคมคำแห่งนี้ มีอุโบสถอยู่ถึงสองหลัง หลังหนึ่งสร้างขึ้นในสมัยครูบาศรีวิชัย ส่วนอีกหลังหนึ่งสร้างขึ้นในสมัยหลัง หลังที่ครูบาศรีวิชัยสร้างอยู่ในแนวระเบียงคด แต่อีกหลังเป็นอุโบสถกลางน้ำตั้งอยู่ด้านนอก สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยการอุปถัมภ์ของ นายขันชัยบุญปาน เจ้าของสำนักพิมพ์มติชน ภายใน มีจิตรกรรมฝาผนังรูปต้นพระศรีมหาโพธิ์ และมีภาพเขียนทศชาติชาดก ฝีมือนายอังคารกัลยาณพงศ์ ศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับและคณะทีมงาน ซึ่งทางช่อง ก็ยังไม่ได้เห็นของจริงเหมือนกันเลยขอนำภาพจากอินเทอร์เน็ตมาให้ชมแทนนะครับ วัดศรีโคมคำ เป็นวัดที่สามารถเดินทาง ไปชมและกราบไหว้นมัสการองค์พระได้ตลอดทั้งปี ไม่จำเป็นว่าจะต้องเดินทางไปเฉพาะช่วงเทศกาลเสมอไป หากท่านใดเดินทางมาจังหวัดพะเยา วัดศรีโคมคำถือเป็นสถานที่ที่คุณไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง ฝากกดติดตามและกดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อร่วมเป็นสะพานบุญให้แก่ท่านที่สนใจแต่ยังไม่มีโอกาสและเวลามากราบไหว้ และชื่นชมบารมีกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ